ผมจะเล่าเรื่องขำๆให้ฟัง ตอนนั้นผมไปปราศัยหลังจากที่เราตกลงกันกับหมอสุรพงษ์หมอสงวนหมอวิชัยอะไรเนี่ยว่าเราจะเอาเราจะเอาเรื่องนี้เป็นนโยบาย ก็ เอ่อ เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะเอา เก็บเท่าไหร่ดีแล้วหมอสุรพงษ์เนี่ยเป็นคนบอกเอง นะครับว่า เราต้องใช้คำว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค
อืม
ไอ้ที่ตัวเลขสามสิบเนี่ยผมคิดว่ามันไม่มากไม่น้อย ไม่มากสำหรับคนที่ไปชาวบ้านแล้วก็ไม่น้อยเกินไปสำหรับชาวบ้านที่จนๆก็ก็เลยเอาสามสิบบาทแล้วนี่ผมไปปราศัยที่บุรีรัมย์ พี่หนอเนี่ยสนอเทียนทองเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมาก่อน แกก็ยืนอยู่ด้วยกับผม ยืนฟังผมปราศัยทีแรกผมก็บอกว่าพี่น้องกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้านเอาไหมก็ตบมือกันพี่น้องก็ตบมือ พักหนี้เกษตรกรรายย่อยสามปีเอาไหมก็ตบมือเนี่ยพี่ใหม่เราก็ตบมือ พอผมบอกว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคเอาไหมพี่หมอสะกิดผมพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าไปสัญญาเขามากมันทำไม่ได้หรอกสามสิบบาทยาก <laughs> เพราะว่าเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขคนรู้ว่ามันทำยากเพราะว่าไม่มีใครกล้ารับตรงนี้มา วันนั้นเราก็เลยผมก็เลยบอกทำได้ทำได้พี่ใจเย็นทำได้ทำได้ <laughs> ก็เลยเล่าเรื่องขำๆให้ฟัง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งผมไป ผมไปที่จีนฮะ ตอนนั้นผมผมผมไป เอ่อไปอยู่จีนตอนผมออกไปใหม่ๆหลังปฏิวัติใหม่ๆได้ปีกว่าๆสองปี ผมก็ตีกอล์ฟอยู่ในแฟร์เวย์หนึ่ง อีกแฟร์เวย์หนึ่งก็มาดามหูอี ก็ตีอยู่ มาดามหูอีเนี่ยตอนนั้นตอนที่ผมเป็นนายกเนี่ยท่านเป็นรองนายก และเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เดิมทีเดียวเป็นรัฐมนตรีการค้าแต่เนื่องจากว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยปล่อยให้ซาซาหนึ่งเนี่ยซาตอนนี้เราไอ้โควิดเนี่ยคือซาสอง ซาหนึ่งตอนนั้นเนี่ยระบาด
อืม
รัฐมนตรีนายก จูหลงจีก็ปลดและตั้งมาดามหูอีเนี่ย ไปเป็นไม่ดูดูเวินเจียเป่าขึ้นมาใหม่ๆก็หูอีก็เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขและเป็นรองนายก เขาก็มาขอเรียนจากเรา เรื่องสามสิบบาทเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเขาก็ส่งทีมเข้ามาเรียน หลังจากนั้นผมไปเจอเขาหลังจากที่ผมผมผมพ้นหน้าที่ไปแล้วเนี่ย แกก็วิ่งมาหาผมในแฟร์เวย์อีกฝั่งหนึ่งนะวางไม้กอล์ฟวิ่งมาเลยกอดผมดีใจ แล้วบอกยูรู้ไหม วันนี้คนจีนห้าร้อยแปดสิบล้านคน ที่ที่เข้าสู่ระบบสาธารณสุขไม่ได้เข้าได้แล้วนะเพราะไปเรียนจากยูมา
อืม เป็นไงล่ะ <laughs>
จีนนะ เขาเขามารับมาเลยเล่าให้ผมฟังผมก็ดีใจนะครับ